เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งวุ่นๆของคนพิจิกในปีนี้ อันดับที่หนึ่ง แตกหัก ในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้าสู่จุดคำว่าพันธุร่วมกันกับดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของของแหลมคม ความเร็ว ความแรง ความร้อนจะเกิดขึ้นกับคำว่าพันธุ ซึ่งพันธุอะค่ะจะเป็นเรื่องของถ้าเป็นทรัพย์สินนะคะก็คือบ้านรถที่ดิน เมื่อดาวอังคารกับดาวเสาร์โคจรมาร่วมกันอย่างเงี้ยในช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะคุณต้องระวังเลยค่ะ เวลาคุณอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า อัคคีภัยนะ พวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพังถล่มคานเหล็กที่ยึดเกาะอ่ะเสาไฟหน้าบ้านอาจจะแบบปะทุระเบิดได้เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนพอดีอะค่ะ หน้าร้อนแล้วตัวเราอะค่ะดันเข้าไปสัมพันธ์นะคะร่วมกันกับดาวธาตุไฟเป็นดาวคู่ศัตรูและดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็จะส่งเกณฑ์สีกระเด้งไปที่ดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาซึ่งดาวมฤตยูก็ทำร้ายตัวคุณและหุ้นส่วนหรือคู่ครองมาอยู่แล้ว แต่ในเดือนเมษามันก็จะยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นเอางี้ละกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนเมษาถ้าเกิดคุณอยู่ที่บ้านหรือคุณขับรถนั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินหรือเดินทางไปที่ไหนๆไปค้างอ้างแรมที่ไหนก็ตามเพราะว่าพันธุอะค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเข้าไปอยู่ใช่ไหมคะเวลาเดินทางก็คือรถเรือเครื่องบินแต่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่เราเข้าไปอยู่ก็อาจจะเป็นโรงแรมหรือที่ที่ไหนก็ตามที่เราเข้าไปอะคุณต้องมองซ้ายมองขวาเลยว่าเออฟืนไฟเขาเป็นยังไงนะคะทางเข้าทางออกอ่ามันมันมีอะไรมันน่าห่วงน่ากังวลไหมอยู่ใกล้สถานที่ก่อสร้างหรือเปล่าหรือเวลาคุณขับรถอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณเห็นมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าถ้าคุณเห็นรถบรรทุกข้างหน้าอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องแบบชะลอหรือระวังนิดนึงเพราะบางทีอุบัติเหตุมันไม่ได้มาจากเราหรอกมันมาจากคนอื่นแล้วเราเข้าไปสัมพันธ์พอดีในช่วงนั้นน่ะเอาเป็นว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ยตัวเราเข้าไปสัมพันธ์กันกับดาวคู่ศัตรูในจุดของคำว่าพันธุนะคะทีนี้ถ้าเรา พูดว่าคำว่าพันธุเนี่ยคือครอบครัวเราจะเน้นแปลเป็นว่าคุณแม่ตัวเรากับคุณแม่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งกันในช่วงนั้นหรือตัวท่านนะคะอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุต้องระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวเสาร์ก็แปลว่าแม่พันธุก็แปลว่าแม่นะส่วนดาวพฤหัสก็แปลว่าผู้ใหญ่ที่เราดูแลเนี่ยก็ตกอริในช่วงเดือนเมษายนเหมือนกันคือดาวพฤหัสอะค่ะท่านกำลังจะย้ายออกจากจุดอริเข้ามาเล็งลัคนาของคุณในวันที่สามสิบเมษายนเพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนน่ะเหมือนดาวพฤหัสเขาจะต้องทำปฏิกิริยากับคำว่าอริแปลว่าผู้ใหญ่พฤหัสคือผู้ใหญ่ใช่ไหมคะผู้ใหญ่ที่เราดูแลจะสู่จุดอริคือมีปัญหากับเรา หรือมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ดาวพฤหัสแทนการเงินของตัวคุณด้วยนะคะ การแตกหักความเจ็บป่วยหรือปัญหาเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของการเงิน แล้วจะสัมพันธ์เยอะด้วยนะ เพราะว่าเหมือนเป็นการทิ้งทวนของดาวพฤหัสก่อนที่ท่านจะย้ายออกจากคำว่าอรินี่แหละ สมมุติว่าคุณจะต้องแบบซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงเดือนเมษาคิดว่าให้ทำไปเลย คือบางทีคุณรู้อยู่แล้วว่ารถคุณช่วงนี้มันไม่ค่อยดีนะ เครื่องยนต์มันอาจจะเก่าแล้วนานแล้วยางเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลย คิดว่าจะทู่ซีไปได้ เพราะว่าอย่างดาวอังคารเนี่ยคือดาวธาตุลมมันคือเรื่องของยางอยู่แล้วนะคะยางรถยนต์นะเราคิดว่าคิดว่าจะเปลี่ยนเออเดี๋ยวกลับจากสงกรานต์ก่อนค่อยเปลี่ยน ปรากฏว่าไปไประเบิดเอาในช่วงแบบกำลังเดินทางอย่างเงี้ยคือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย แนะนำเลยคนพิจิกเนี่ยซ่อมบ้านซ่อมรถนะในช่วงเดือนเมษายน หรือทำพวกประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพให้คุณแม่ให้กับรถของเราเดินทางไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเรามีประกันอุบัติเหตุก็อุ่นใจนะคะ สมมติคุณเดินทางไกลด้วยเดินเดินทางต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ยก็ทำเพิ่มเอาไว้นะคะ จะได้อุ่นใจสำหรับตัวเรา ทีนี้ในคำว่าปุตตะนะคะหูมีดาวลอยกันอยู่เต็มเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นดาวที่ทั้งมีจุดดีและจุดเสียร่วมกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของช่องของคำว่าปุตตะนะคะ ก็คือบริวารของเรานี่แหละนะคะ เป็นบริวารที่อยู่ในครอบครัวของเรานะซึ่งก็อาจจะเป็นคนรับใช้ก็ได้นะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เราดูแล หรือว่าเป็นลูกหลานบริวารของเราจริงๆนั่นแหละนะคะมีดวงดาวไปลอยอยู่เยอะแยะเลยอะค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่บางทีเรามารวมญาติกันไงช่วงเดือนเมษาเนาะเรามารวมญาติกันทีเนี้ยปีนี้โหมากันเยอะเลยนะคะมากันเยอะแล้วก็มีทั้งคนคิดคิดไปทางเดียวกันคิดต่างกัน บางทีก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นภายในครอบครัวของเรา แล้วเหมือนจุดที่จะกระตุ้นเนี่ยคือตัวคุณนะ เพราะตัวคุณเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวอังคารนะคะ ตัวเราอ่ะแรงเร็วบางทีปากเร็วนะคะ แล้วคุณก็มีดาวมฤตยูเล็งด้วย มันเป็นช่วงที่บางทีทำอะไรแล้วมันแบบเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวอ่ะ มันเหมือนฉันคิดว่านิดเดียวเองนะทำไมมันเรื่องมันบานปลายขนาดนี้นะ คนเมษจึงอาจจะต้องระวังเพราะว่าคุณจะเข้าไปสัมพันธ์กับคนในครอบครัวอยู่แล้ว มันอาจจะมีเรื่องของการแตกหัก ถ้ามันแตกหักมาเพราะตัวเราเนี่ยนี่น่าเสียใจถูกไหมคะ ถ้าเกิดมันแตกหักเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นอ่ะแล้วเราไม่อาจรู้ได้อันนั้นไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดแตกหักในในตัวเราอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนทำสมมุติเขาเขาคุยกันขัดแย้งอะไรกันอยู่แล้วเราก็ไปแบบทำให้มันยิ่งเสียหายอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นความขื่นขมในครอบครัวของเรามาจากตัวเราได้นะคะอันนี้คนพิจิกก็ระวังนะระวังที่ตัวเราด้วยเหมือนกันเรื่องอารมณ์เรื่องของความแรงนะแล้วก็ระวังในเรื่องของทรัพย์สินของเราแล้วกันเนาะในช่วงของเดือนเมษายนเป็นหลักนะคะ เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งวุ่นๆของคนพิจิกในปีนี้ อันดับที่สอง ร้อยแปดปัญหา ในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมอะค่ะ ตามรูปดวงตัวอย่างนะคะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิ อันนี้ได้ทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์จริงๆแล้วเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับตัวเราที่ตัวเราอะค่ะได้แสดงศักยภาพนะ แสดงความสามารถแสดงฝีมือ แต่ว่าบังเอิญว่าในช่วงเดือนสิงหาคมอะเราโคจรเข้าสู่จุดดี แต่มันมีสภาพแวดล้อมสภาพรอบด้านนะคะที่มีดวงดาวมาตรึงกันอยู่ในมุมจตุสดัยเลขเจ็ดเลขหกและลัคนาเนี่ยนะจะอยู่ในมุมจตุสดัยทำให้ดาวทุกๆดวงอะค่ะจะส่งอิทธิพลถึงตัวคุณในมุมจตุสดัยนี้ และยังไม่พอในช่วงเดือนสิงหาคม ก็จะมีดาวที่ทำมุมตรีโกณมาถึงตัวคุณด้วยนะคะก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดทำมุมตรีโกณมาถึงตัวเรา แสดงว่าในเดือนสิงหาคมอะค่ะคนพิจิกเนี่ยนะมีดวงดาวถึงตัวเองทุกๆดวงเลย การที่มีดวงดาวสัมพันธ์ถึงตัวเราทุกๆดวงในทุกๆแง่มุมอะค่ะมันก็จะทำให้เป็นเดือนที่มันมีแบบเรื่องราวเข้ามาในชีวิตเรามากๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าดวงดาวที่โคจรสัมพันธ์กันนะคะเป็นเป็นดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันเอางี้ละกัน มันก็จะทำให้แบบสิ่งที่เข้ามามันจะเป็นในแง่ของ negative มากกว่า positive นะคะอย่างตัวอย่างนะคะอย่างมุมจตุสดัยเนี่ยเลขห้าเลขสามเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขหกและตัวลัคนาเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวสำคัญนะคะสำหรับตัวคนเราก็คือเรื่องตัวเราคู่ครองครอบครัวและเรื่องของการงานบังเอิญว่าดาวที่ลอยโคจรสัมพันธ์กันนะคะมันเป็นดาวคู่ศัตรูเป็นโดยมากนะอย่างสามศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ หกศูนย์เจ็ดเนี่ยมันเป็นความแบบทุกข์ใจเครียดนะอย่างดาวเสาร์ที่อยู่ในช่องของคำว่าพันธุแปลว่ามันมีความกังวลอะไรบางอย่างภายในครอบครัวแล้วแล้วก็จะไปสัมพันธ์กับเจ็ดสามศูนย์ในช่องปัตตานีมันก็เลยเป็นเรื่องของการแตกหักกับหุ้นส่วนหรือคู่ค้าอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับเงินทองหกเจ็ดศูนย์ก็อาจจะสัมพันธ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือสิ่งที่เราทำบางทีบางคนแบบมีปัญหาครอบครัวถึงขั้นแบบทำการทำงานไม่ได้อะมันเป็นแบบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะมีปัญหากับคู่ของคุณในเวลานี้เรื่องเงินเงินทองทองนะหรือมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวของคุณซึ่งดาวที่อยู่ในมุมจตุสดัยเนี้ยมองเลยว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะเป็นดาวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำงานช่วงนี้จะรู้สึกว่ามันมีความเครียดความทุกข์มันห่วงหน้าพะวงหลังอะแล้วเลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดเนี่ยนะคะก็เป็นดาวที่ขัดแย้งกันน่ะนะคะแบบแปดกับสี่ แปดกับหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นดาวคู่ศัตรูมันมาจากเรื่องของบริวารของเรานั่นเองนะที่ทำให้เราเรารู้สึกเครียดบางทีคุณมีปัญหากับแฟนอย่างเงี้ยนะคะหรือปัญหาในครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วตกลงลูกจะอยู่กับใครสมมติเลิกกันอะลูกจะอยู่กับใครเงินจะเอายังไงจะแบ่งแบบไหนครอบครัวจะดูแลกันยังไงอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดมันมีเรื่องของความเสียหายภายในบ้านเช่นมีคนป่วยคนเจ็บอย่างเงี้ยแล้วเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไงหรือปัญหาความสัมพันธ์กันในครอบครัวอย่างเงี้ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับคนที่เราดูแลด้วยถ้าเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะก็คุณอาจจะเป็นช่วงที่แบบลูกน้องกับเจ้านายไม่ค่อยเข้าขากันลูกค้ากับเจ้านายไม่ค่อยเข้าขากันคู่ค้าของเราก็ดูแบบอืมอาจจะหน้าเลือดก็ได้นะหรือแบบรู้สึกว่ามันทำไมมันมีปัญหาอะไรมากมายบางทีมันเข้ามาพร้อมๆกันบางทีลูกค้ามีปัญหาหุ้นส่วนก็มามีปัญหาอีกอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดคุณทำงานแบบในออฟฟิศนายมีปัญหา อ่ะเพื่อนก็มามีปัญหาอีก ลูกค้าก็มามีปัญหาอีกอ่ะมันเหมือนแบบตัวเราลายล้อมไปด้วยแบบตูรอบด้านอ่ะซึ่งเขาตีกันเองนะเขาแบบว่าเป็นแบบอะไรที่ขัดแย้งกันเองอ่ะแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเพราะว่าบังเอิญว่าดวงดาวที่ตรีโกณหรือจตุสไดอ่ะดันมาส่งผลถึงลัคนาของคุณหมดเลยคุณเห็นไหมว่าจุดเริ่มต้นของตรีโกณกับจตุสไดอ่ะคือตัวเรานะแต่ก็ยังมองว่าในเดือนนี้เดือนสิงหาคมอ่ะถึงคุณมีปัญหาร้อยแปดอ่ะคุณยังพอจะเอาตัวรอดได้เนื่องจากว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรแข็งแรงนะแข็งแรงคือได้ทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์คือกว่าจะโคจรมาได้จุดนี้ใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะแล้วได้ตำแหน่งที่ดีร่วมกันกับดาวพฤหัสร่วมกับดาวการเงินอย่างน้อยเรามีศักยภาพอย่างน้อยเรามีการเงินอย่างน้อยเรามีปัญญาที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะก็ สิงหาเป็นเดือนที่ท้าทายทีนี้คุณก็อาจจะต้องไปฟังด้วยนะคะว่าสิ่งวุ่นๆอันดับที่สามมันจะเป็นเดือนต่อเนื่องนะคะคุณจะต้องบริหารจัดการปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาให้ดีแล้วกันนะคะเพื่อที่ว่าอพอคุณเข้าสู่จุดอับในเดือนกันยายนนะคะคุณก็จะได้แบบ ไม่เสียใจในภายหลัง เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งวุ่นๆของคนพิจิกในปีนี้ อันดับที่สาม ตกกระป๋อง ในช่วงเดือนกันยายนค่ะดาวประจำตัวของคุณดาวพระอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่จุดมรณะได้พินทุบาทและไม่มีตำแหน่งด้วยนะคะแสดงว่าในเดือนกันยายนนี้ค่ะจากที่คุณเคยมีศักยภาพอย่างมากมายนะคะก็จะโคจรเข้าสู่จุดอับจุดเสื่อมจุดมรณะนะคะก็จะเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะจากรูปดวงตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีดวงดาวที่ทำมุมกันเป็นจตุสไดถึงสองจตุสไดจตุสไดแรกเนี่ยนะคะก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขห้าเลขศูนย์เลขเจ็ดและลัคนาจตุสไดตัวนี้ส่งอิทธิพลถึงตัวคุณนะคะเพราะว่าเชื่อมมาถึงตัวลอลิงหรือลัคนาของตัวเราแล้วบังเอิญว่าดวงดาวต่างๆที่ลอยอยู่ในจตุสไดเนี่ยค่ะมันก็จะมีดวงดาวที่ส่งไปในเชิงของการขัดแย้งหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะเพราะว่าอย่างเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดนะคะอันนี้ก๊กศักดินาศักดินาแปลว่ายศศักดิ์หลักฐานคือความเป็นเหมือนผู้มีอิทธิพลน่ะอย่างดาวเสาร์ก็คือมีความกว้างขวางดาวอาทิตย์ก็คือมีความเป็นผู้นำดาวพฤหัสก็คือมีตัว backup นะคะแต่ว่าโคจรสัมพันธ์กันกับตัวเราซึ่งดาวเสาร์ค่ะดันโคจรเดินถอยหลังในช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะแล้วมาเริ่มทำมุมเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดน่ะในช่วงเดือนกันยายนคนพิจิกต้องอาจจะต้องระวังเรื่องของการถูกปลดนะถอดยศถอดตำแหน่งเพราะตัวเราเข้าสู่จุดเสื่อมอะค่ะแล้วดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอะเดินโคจรผิดปกติร่วมกันกับดาวมฤตยูส่งอิทธิพลถึงตัวคุณแล้วก็มองว่านะคะมันอาจจะมาจากคนกันเองคนใกล้ชิดคุณนี่แหละค่ะที่อาจจะ แทงข้างหลัง เพราะว่าเราอาจจะไปขัดผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนดาวอาทิตย์ที่เป็นตัวแทนของการงานนะคะ โคจรได้เกษตราธิบดีแสดงว่าเรื่องงานเรามันเด่นมากนะคะ เรามีศักยภาพอะไรบางอย่างมากๆเลยอ่ะ คนใกล้ชิดนะคะ ก็อาจจะมองว่าอืมต้องเล่นซะหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสที่เป็นตัวแทนของผู้ใหญ่อะค่ะ ก็อาจจะถูกเขาเรียกว่าดาวมฤตยูทำร้ายอยู่นะคะ ก็เลยอาจจะตัดสินหรือฟังความข้างเดียวอย่างเงี้ย แล้วตัวเราอะดาวอังคารโคจรอยู่ในจุดมรณะ บางทีเราอาจจะไม่ทันได้รู้ด้วยซ้ำว่าถูกแทงข้างหลัง หรือไม่อยู่ในศักยภาพที่ไปแบบ defend ได้อะไปแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมองว่ามีมีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าคุณไม่ถอดตำถูกถอดยศถอดตำแหน่งอ่ะ คืออาจจะถูกแบบเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นราชการเป็นช่วงเวลาโยกย้ายใช่ไหมแบบถูกย้ายอัปเปหิไปอยู่อีกที่นึงเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวเราโคจรเข้าสู่จุดมรณะมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมอ่ะ คุณก็อาจจะถูกปลด หรือแบบว่ามีแบบปัญหาในเรื่องของการงาน สู้คุณถูกย้ายแล้วไปอยู่ที่ใหม่ อันเนี้ยจะเหมาะกว่านะ หรือถ้าเกิดบางคนแบบทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกแขวนน่ะ ตำแหน่งคุณมันเคยอาจจะดูแบบดีมากๆเลย แต่พอมาในช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของบริษัท เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง เปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนคู่ค้า ก็เลยทำให้หน้าที่ของคุณมันอาจจะไม่ได้เด่นอีกต่อไป หรือเขาไม่อาจไม่ไม่จำเป็นจะต้องฟังความคิดเห็นของคุณแล้ว เหมือนอาจจะถูกแขวนไว้เลยก็ได้ หรือว่ากลุ่มคนที่เคยแบบ เป็นพวกเป็นพ้องของคุณอ่ะเขาก็อาจจะไปซูฮกกับนายใหม่อย่างเงี้ยก็แบบปล่อยคุณลอยแพอารมณ์จะประมาณนี้ค่ะแล้วดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าสู่จุดมรณะอันนี้ได้จตุสดายอีกอีกอันนึงนะคุณอาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับเลขหกเลขแปดเลขเก้าซึ่งกลุ่มดาวนี้มองว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีนะที่เอื้อคุณแก่คุณแต่ว่าคุณจะต้องมรณะแปลว่าคุณจะต้องจบจากจุดเดิมหรือไปอยู่ในที่ที่ใหม่อ่ะที่จะต้องแบบเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้วไอ้จตุสดายเนี้ยค่ะมันจะมีคำว่ามรณะลาภะสหัชชะปุตตะซึ่งทั้งสี่เรื่องนี้มันก็จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเดินทางเข้าสู่จุดใหม่ๆนั่นเองเพราะฉะนั้นคนพิจิกได้ฟังแล้วนะคะในเดือนกันยายนนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถูกด้อยค่าคุณถูกหักหลังคุณถูก discredit นะคะเอ่อไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร ให้เราเอาด้านดีเข้าไว้นะคะคือเราจะต้องเปลี่ยนค่ะเพราะว่าถ้าเรายังยึดหรือยังอยู่ในจุดเดิมคุณไม่ไม่ไม่มีทางได้ดีแน่ๆคุณต้องเข้าสู่จุดมรณะพอคุณเข้าสู่จุดมรณะแปลว่าคุณเปลี่ยนไปคุณจะเจอดาวศุกร์และดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรและดาวคู่ธาตุและดาวเกตก็จะมาช่วยคุณนั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในเดือนกันยายนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสามสิ่งวุ่นๆของคนพิจิกในปีนี้อย่าลืมกดเข้าไปดูสามสิ่งดีๆของคนพิจิกในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ค่ะ